สวัสดีครับ ละครเสาร์5กำลังจะได้ลงจอในคืนวันศุกร์ที่ 25 กุมภาพันธ์นี้แล้วนะครับ ตอนนี้ทางช่องเองก็ได้ปล่อยทีเซอร์ตัวอย่างออกมาเรียกน้ำย่อยกันอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะเพลงประกอบละครเนี่ย ผมไปฟังมาแล้วต้องบอกเลยว่ามันมากๆเลยครับ วันนี้ผมก็เลยจะพามาแนะนำให้รู้จักกับตัวละครสำคัญที่จะปรากฏตัวมาในเสาร์5เวอร์ชันนี้กันดีกว่าครับ ที่จริงก่อนหน้านั้นนะผมก็เคยทำคลิปลงไปแล้ว แต่ว่ามันมีข้อมูลบางอย่างที่ผิดพลาด ก็เลยจะมาแก้ไขใหม่ในคลิปนี้ครับ และนี่คือ 5 ตัวละครสำคัญที่จะปรากฏตัวมาในเสาร์5เวอร์ชัน2565 ครับ พันโทเติมพงษ์ พันโทเติมพงษ์ในเวอร์ชันนี้รับบทโดยคุณพิเชษฐ์ศรีราชา ตัวละครตัวนี้จัดได้เลยว่าเป็นตัวละครที่สำคัญอีกคนหนึ่งเลยนะครับของละครชุดเสาร์5ซึ่งคาแรคเตอร์ของแกนั้นก็จะเป็นคนที่จงรักภักดีต่อชาติบ้านเมืองนะครับ ยอมเสียสละได้ทุกอย่างแม้กระทั่งชีวิตเพื่อประเทศชาติ จะเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่จะร่วมมือกับพวกเสาร์5เพื่อบุกเข้าอาณาจักรของจากา เสือสน เสือสนในเวอร์ชันนี้จะรับบทโดยพี่ปราบประดล เสือสนนั้นในเวอร์ชันนี้แกก็จะเป็นหัวหน้าหมู่บ้านห้วยสมิงนะครับ คือแกก็จะเป็นศัตรูของเจ้าพ่ออินนะครับที่อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง คือตัวละครของเสือสนในเวอร์ชันก่อนเนี่ยเขาจะเป็นคนดีนะ แต่เสือสนในเวอร์ชันเนี้ยที่รับบทโดยพี่ปราบประดลเนี่ยก็ไม่แน่ใจนะครับว่าแกจะเป็นคนดีหรือเปล่า คือดูจากสถิติแล้วพี่ปราบแกเนี่ยเล่นเป็นตัวร้ายซะเยอะไง แล้วเรื่องราวความแค้นของเจ้าพ่ออินกับเสือสนในเวอร์ชันก่อนเนี่ยมันเกิดขึ้นจากลูกสาวของเสือสนนะครับที่ชื่อน้อยหนา น้อยหนาได้ไปแต่งงานอยู่กับเจ้าพ่ออิน และเมื่อน้อยหนาตายไปนั้น ก็ทำให้เสือสนแค้นเจ้าพ่ออินเป็นอย่างมาก เกิดเป็นสงครามระหว่างสองหมู่บ้าน แต่ในเวอร์ชันนี้นั้นเขาได้ใช้เรื่องราวอะไรให้มาเป็นความแค้นของสองหมู่บ้าน เราก็ต้องไปรอชมกันในละครแล้วล่ะครับ เจ้าพ่ออิน เจ้าพ่ออินในเวอร์ชันนี้รับบทโดยคุณอากฤษนะครับ คาแรคเตอร์ของเจ้าพ่ออินในเวอร์ชันนี้แกก็จะเป็นหัวหน้าหมู่บ้านห้วยเสือหมอบนะครับ เป็นศัตรูของเสือสน เจ้าพ่ออินในเวอร์ชันที่แล้วเนี่ยแกก็จะเป็นคนดีนะครับ แล้วก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่เรียกได้ว่าน่าสงสารมากๆ ทั้งต้องสูญเสียคนรัก ต้องมาทำงานกับพวกจาก้าด้วยความจำเป็น ส่วนในเวอร์ชันนี้เจ้าพ่ออินแกจะเป็นคนดีหรือไม่ดีเนี่ยเราก็ต้องไปรอลุ้นกันในละครแล้วนะครับ แต่ผมก็เสียวว่าจะเป็นคนไม่ดีซะเยอะนะ เพราะอากิจเองแกก็เล่นเป็นตัวร้ายไปไม่น้อย แต่อันนี้ส่วนตัวนะผมว่าบทของเจ้าพ่ออินกับเสือสนเนี่ยน่าจะสลับตัวละครกันนะครับ น่าจะให้พี่ปราบเนี่ยไปเป็นเจ้าพ่ออิน ส่วนคุณอากิจเนี่ยมาเป็นเสือสนแทน คืออันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ คิดเห็นกันยังไงก็ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ บาบาร่า บาบาร่านั้นคือตัวละครใหม่ที่ใส่มาแทนตัวละครฟาจงในเวอร์ชันที่แล้วนะครับ บาบาร่านั้นรับบทโดยสาวสวยสุดเซ็กซี่อย่างพี่เมย์สลิน ตอนนี้เธอก็ถือได้ว่าเป็นนางร้ายแถวหน้าของช่องเลยนะ แน่นอนครับได้พี่เมย์มารับบทแบบนี้ บาบาร่านั้นจะต้องเป็นนางร้ายอย่างแน่นอน โดยเธอนั้นก็น่าจะมีบทบาทเข้ามาเป็นศัตรูหัวใจของนางเอกของเราด้วยนะครับ คู่นั้นก็อาจจะเป็นคู่ของเดี่ยวกับบัวนะ คือถ้าเกิดเป็นจริงเนี่ยเดี่ยวก็น่าจะมีศึกสองทางนั่นแหละครับ ทั้งเรื่องบู๊ต่อสู้ และยังจะมีเรื่องความรักเข้ามาอีก ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเดี่ยวนั้นจะเอาตัวรอดจากสาวสวยสุดเซ็กซี่คนนี้ได้หรือเปล่า เมคา มาถึงตัวละครที่ทุกคนน่าจะพูดถึงกันเยอะที่สุดแล้วครับ กับตัวละครเมคา ที่รับบทโดยบิวณัฐพล ตัวละครเมคานั้นเป็นตัวละครใหม่ที่ถูกใส่มาแทนตัวละครแคนคนป่าในเวอร์ชันที่แล้วนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าตัวละครเมคาเนี่ยเป็นตัวละครที่แฟนๆต่างพากันให้ความสนใจเป็นอย่างมาก อันนี้จากที่ผมไปนั่งไล่อ่านคอมเมนต์มานะครับ เห็นเขาบอกกันว่าชอบตัวละครเมคายิ่งกว่าพระเอก5คนอีก หลายคนนี้ถึงขั้นอยากจะขอให้เมคาเนี่ยไม่ใช่ตัวร้ายนะ ให้มาเป็นพระเอกคนที่6เลย แต่ก็มีบางคนนะครับที่บอกกันว่าเมคาไม่ได้เป็นพระเอกคนที่6หรอก เพราะหนังมันชื่อเรื่องเสาร์5มีพระเอก6คนไม่ได้ แต่ผมว่าเป็นไปได้นะ ถึงแม้หนังเขาจะชื่อเรื่องเสาร์5ก็ไม่ได้แปลว่าจะมีแค่5คนเสมอไป ในเวอร์ชันนี้อาจจะพูดถึงประมาณว่าคำว่าเสาร์5นั้นคือกลุ่มคนที่เกิดในวันเสาร์ที่5ขึ้น5ค่ำเดือน5ซึ่งไม่จำเป็นต้องมีแค่5คนเสมอไป อาจจะมี6คนก็ได้ คือเมคานั้นน่ะอาจจะเกิดมาแล้วถูกเลี้ยงดูมาโดยอาจารย์ที่ชั่วร้าย ซึ่งอาจารย์คนนั้นก็อาจจะสั่งสอนแต่เรื่องที่ไม่ดีให้ทำให้เมคานั้นต้องกลายเป็นคนชั่วอย่างที่เลี่ยงไม่ได้ แต่ด้วยความดีที่มีอยู่ในจิตใจลึกๆของเมคานั้นก็อาจจะทำให้เขากลับตัวได้ และหันมาร่วมมือกับพวกเสาร์5อีก5คน ช่วยกันทำลายอาณาจักรของจาก้าก็ได้ อันนี้นั้นก็มาจากการคาดเดาของผมนะครับ เมคานั้นจะได้มาเป็นพระเอกคนที่6จริงหรือเปล่า พวกเราก็ต้องไปรอติดตามกันในละครเสาร์5แล้วล่ะครับ และนี่ก็คือตัวละครสำคัญที่จะปรากฏตัวขึ้นมาในเสาร์5เวอร์ชัน 2565 ครับ มีข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ